มาพวกมึง วันนี้นี่จ้า สายเลี้ยว ได้หมูหันมาจ้า ของหม่อมถนัดแดกตามใจปรารถนา as you wish อันนี้เป็น crispy sucking pig sucking pig แปลว่าหมูตัวเล็กๆ มาดูข้างในกัน มา โอ้ยสวยงาม นี่หมูหนึ่งตัว โอ้โหเสียงนี้รับรองกรอบแน่นอน มาดูข้างในกัน นี่เขามีกล่องนี้ให้มาให้ด้วยนะจ๊ะ แฟบ มาปึ๊บ ว้าเอากล่องนี้ออกไปก่อนเขาให้อะไรมา จาน เล แล้วก็ขนมปังแน่นอน ช้อนส้อมพร้อม กรรไกรจ้าพี่น้องไอ้ยะ เลิศ เครื่องดื่มพี่ไปไหนนะน้องเครื่องดื่มพี่ แป๊บหนึ่งนะทุกคน สายเลี้ยวคอแห้ง น้ำสลัด แล้วก็อันนี้ ซอสดำหวานไหนหมูหันต้องกินกับซอสดำหวานถูกต้อง ซอสซีฟู้ด ซอสยูสุนี่ที่เขา recommend ไว้
เนี่ยตัวนี้แหละ recommend
นี่ มาจัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อย หมูหันของหม่อมถนัดแดก โอ้โหเสียง กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย 2-3 ชั่วโมงได้ไหม มา test กัน เขาบอกเสียงมันต้องดังแครก เสียง ป๊าด3 ชั่วโมงเด้อ ป๊าดกรอบแท้ แต่กันตรงนี้ ว้าว เลิศ เสียงนะ กระดาษบางมากถุย สันคอโอ้ย กรอบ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  มาเราลุยตรงนี้ก่อนเลยเบลลี่เบลลี่ เขาบอกว่าต้องกินนี่ ยูสุอยู่ไหนยูสุอยู่ไหน นี่ซอสยูสุ นี่ มา ขอ original ก่อนนะจ๊ะ ดีมากมา ยูสุใช่ไหม ได้กลิ่นส้ม ไม่รู้จะพูดอะไรแม่งอร่อยจริง ดีมาก กรอบกลิ่นสมุนไพรมาครับ อันนี้สันคอนะจ๊ะพี่น้อง มา สันคอโอ้ดูไขมัน ว้าว ตัวนี้ไขมันมันเยอะกว่าตัวเมื่อกี้ แต่เขาเรียกว่าหนังมันกรอบแบบกรอบร่วนเลยอ่ะอร่อย ลองจิ้มจิ้มอร่อยรสตามด้วยเครื่องดื่มเทพสักนิด อร่อยมาก หัวเต็ดเตอ อร่อย มา ซีฟู้ด ดูซิร้านนี้ซีฟู้ดจะเลิศไหม มีเปรี้ยว เผ็ดไม่ได้มาก อมหวานนิดๆอร่อย กระเทียมกำลังดี ซอสน้ำหวานนี่แหละ เข้ากับหมูหันนักแล เบิร์ดคำที่ว่าว แซ่บหลาย แต่ยังไงยูสุตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยให้ number one เลย ไม่เชื่อจัดเป็นหนึ่งคำ พวกมึงมองกันตาปิบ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 อย่างเงี้ย
หน้ากากหมู
อร่อย กลิ่นส้มยูสุมาเต็มๆเลย เลิศ ไปเจอกันอยู่ไหมครับ ขนมปังลูกเกด
ฮะมีลูกเกดด้วยวะ
นี่ไงขนมปังลูกเกด
อร่อยเหมือนตอนเคี้ยวหูตัวเองเลย
ทำไมวะ ไม่เล่นสลึกเลยสัตว์
ออก
หนังดูหนังดิ
ตัดออก
ออกใช้
นี่
ตัด
หนังบางมาก
ใช้
แต่นี่มัน 3-4 ชั่วโมงมันยังกรอบอะแปลกตรงนี้แหละ
เค็มแต่ว่ายังไม่ได้เค็มค่ะ
นี่คืออะไร
มือพันกันหมดแล้ว
มันคือน่องเหรอ
น่องหมูไงคะ
น่อง โอ้โหน่องดำนะ
ครีมเข้าได้นะครับ
กัดเลย
อันเนี้ย
เขาทำหมูหันยังไงให้หนังเหมือนเป็นปักกิ่งวะ หนังบางมาก หนังบางมาก
อร่อย